ใสใหญ่เลยครับ ใสถือว่าโอเคนะครับใสนี่ แต้มสวยเลยครับแต้ม สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมาย สนามกอล์ฟกรุงกวีครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ น้ำวันนี้ก็ไหลแรงครับ น้ำจะออกขุ่นๆครับ น้ำก็ลงไปเยอะครับวันนี้เพื่อนนักตกปลาก็เยอะพอสมควรครับ แถบนี้จะจะเริ่มแน่นแล้วครับ ฝั่งโน้นก็ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนนักตกปลาลงหรือเปล่า แถวช่วงมอเตอร์เวย์ก็แน่นครับเพื่อนนักตกปลา ช่วงวันหยุดยาวเพื่อนนักตกปลาแน่นเลยครับ ตรงนี้ก็มี หนาๆเพื่อนนักตกปลาทำไว้ครับร่มรื่นดี น้ำจะแรงนิดนึงครับตอนนี้ก็ แปดโมงสามสิบแล้วครับ วันนี้เป็นวันอังคารครับที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าสนามกอล์ฟกรุงกวีวันนี้จะมีตัวให้นาๆได้รับชมหรือเปล่า สำหรับเหยื่อครับเป็นสูตรลำบ่มสูตรสามครับ เหลือตั้งแต่ตกเอ่อ อี พี ลาดบัวหลวงครับ แต่ก็ แต่ก็สองเซนครับ เบ็ดจีนุ ศูนย์จุดแปด ครับ เม็ดโฟมใส่ขนาดให้เท่ากับตัวเบ็ดครับอย่าใส่เม็ดโฟมลอยเกิน ขันโน้มเลยครับขันกลางครับ หลุดครับพันกันครับ โอ้สายไปอยู่นู่นเลยครับ คันที่สามครับมีอาการ แต้มสวยเลยครับแต้ม แต้มใหญ่เลยครับ โอ้แต้มกำลังดีเลยครับ ถือว่าไซส์สวย
ได้อยู่อย่าอยู่พี่
คันที่สองสายมือครับมีอาการ หลุดเฉยเลยครับเสียดายครับเอาใหม่ครับ คันซ้ายสุดครับมีอาการ เป็นปลาตะเพียนครับ ช่วงนี้ตะเพียนเข้าครับปลานิลหายากหน่อย ตอนนี้ก็สิบโมงสิบห้านาทีแล้วครับ น้ำก็ ยังไหลแรงเหมือนเดิมครับน้ำออกขุ่นๆครับ ผักตบชวาแล้วก็เศษ หญ้าลอยเยอะเลยครับวันนี้ เพราะว่ามี แมคโครครับแมคโครเขา ลอกคลองครับข้างบน นาๆฝั่งตรงข้ามก็เก็บของกลับแล้วครับสองเจ้า ฝั่งนี้ก็กลับแล้วครับ นาๆ นาที่อยู่ฝั่งขวาอยู่ตรงนี้ก็เก็บของกลับไปได้น่าจะสิบ สิบห้านาทีแล้วมั้ง นาบอกว่าวันนี้ปลาเงียบครับ แล้วก็น้ำขุ่นปลากินห่างมากนะก็เลยกลับ ผักลอยเยอะครับ พวกเศษ รากหญ้า พวกเศษผักตบชวาเยอะ เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆครับ เหยื่อหมดก็ คงต้องขอตัวกลับ ปลาถือว่ากินห่างมากครับวันนี้ เศษผักเยอะครับ ลอยเป็นแถวเลยครับ น้ำก็ขุ่น ขุ่นขาวๆครับ ขุ่นดินที่แมคโครมันขุด ขยะเยอะครับ เดี๋ยว ตอนกลับผมเก็บรวมๆเผาครับ หมายสวยครับ แต่ขยะ กองเต็มเลยครับ ขยะเยอะมากครับ มีแต่พวก กล่องข้าวกับไอเศษ อะไรอะซองของไอเหยื่อครับ โอ้วันนี้แดดดีจริงๆครับ น้ำก็ขุ่นขาวครับ แมคโครทำงานอยู่ช่วงข้างบนครับ เศษอาหญ้าติดตามสายเอ็นเต็มเลยครับ เดี๋ยวนั่งเหยื่อหมดครับ ก็คงต้องเก็บของกลับไม่ไหวครับ ปลาเงียบแล้วก็เศษขยะเยอะเหลือเกิน เศษถุงเยอะเลยครับ พวกเศษถุงเศษหญ้าครับเยอะครับ ส่วนมากอ่ะมาติดสายเอ็นติดตะกร้อครับ เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมาเงียบครับ ส่วนมากจะเจอแต่พวกเศษถุงครับ เศษถุงกับเศษ รากผักตบ พันแล้วก็เกี่ยวดึงปลายคันโน้มแล้วก็สายไปพันกับอีก คันครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงห้าสิบสองแล้วครับ วันนี้ก็อากาศร้อนครับ อากาศร้อนจัดมาก แต่ปลาไม่กินเลยครับ น่าจะเป็นผลพวงมาจาก รถแมคโครเขาลอกหน้าดินแล้วก็พวกเศษต่างๆ ไหล เยอะครับ น้ำก็ถือว่าไหลแรงพอสมควร คันกลางครับมีอาการดึงโน้มเลยครับเมื่อกี้ แต้มสวยมาอีกแล้วครับ ดึงคันโน้มเลยครับ ปลามากินช่วง เที่ยงจะบ่ายครับ คันขวาครับมีอาการครับ แต้มนะครับ คันไหนขึ้นมาก็ทยอยเก็บครับ เหลืออยู่หกคันครับ ฝั่งนู้นก็ มีน้าๆมา ลงใหม่ครับ เจ้าหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีน้าๆมาครับ น้าๆก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ ตรงนั้นก็มีมาใหม่ครับเจ้าหนึ่ง แล้วก็ตรงใกล้ๆผมก็ มาได้ชั่วโมงแล้ว เหมือนน้ำจะเริ่มใสขึ้นมาหน่อยครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลานิลมาสองแต้มครับ เหมือนน้ำจะเริ่มหายขุ่นสงสัยรถ ลอกหน้าดินหยุดทำงานแล้วครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมง เดี๋ยวคันไหนขึ้นก็ทยอยเก็บครับ เหยื่อก็ที่ผสมไว้หมดแล้ว โอ้โห ใสใหญ่เลยครับ ใสถือว่าโอเคนะครับใสนี่ ปลามาเข้าช่วงช่วงบ่ายโมงครับ ช่วงแมคโครมันเลิกทำงานครับน้ำก็เริ่มใสดีขึ้นมา ปลาเริ่มเข้าครับ ใสสวยเลยครับ ใสถือว่าโอเค ได้เวลากลับแล้วครับฝั่งนู้นก็น้าๆก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับช่วงบ่าย น้าเสื้อแดงก็เพิ่งมาลงครับ ฝั่งนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ปลาช่วงบ่ายจะเริ่มกลับมากิน พอมีไซส์ครับ ฝั่งนี้ก็มีน้าๆอยู่ท่านหนึ่งครับ พอหลังจากเขาเลิกขุดลอกหน้าดินน้ำก็กลับมา เริ่มใสครับปลาก็เริ่มเหมือนจะเข้าเหยื่อ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับ ไม่รู้ว่าได้แต้มเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ก็ได้ปลานิลอยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่แต้มครับโอ้โหแต่ไซส์ไซส์ก็ถือว่าโอเคนะครับไซส์ ไซส์สวยครับ ปลานิลสี่ห้าแต้มครับแต้ม ปลานิลห้าแต้มแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกปลาตะเพียน ปลาตั้งแต่ช่วงเช้ามา ผมลงเหยื่อก็ประมาณแปดโมงกว่า มากินดีช่วงลงเหยื่อใหม่ๆครับ หลังจากลงเหยื่อไปได้สักพักหนึ่งก็ น้ำขุ่นขาวเขาลอกหน้า หน้าดินปลาก็เงียบเลยครับ ปลากินห่างตัว ก็กลับมากิน ช่วงบ่ายครับช่วงประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงก็เริ่มกลับมากิน นานาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับช่วงบ่าย สำหรับหมายหน้าสนามกอล์ฟก็ถือว่าไซส์สวยครับ ปลาจะกินห่างตัวแต่ว่าถือว่าไซส์ก็พอได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ